จุดชมวิวเกาะห้องนะครับ เกาะเหลาหังครับ นี่ครับ เกาะห้องครับ ไม่มีการครับ ไม่สบายครับ ชมวิวได้หลายที่นะครับ ขาสั้นครับ เด็กน้อยก็เดินขึ้นมาได้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับแก่ๆแบบผมก็ยังเดินได้เลยครับ สบายมากครับ ว่าอย่ารีบเร่งรีบมากนะครับเดี๋ยวจะหัวใจวาย <laughs> ข้างบนลมเย็นครับ ลมโกรกเลยครับ วันนี้ไม่มีแดดนะครับ มีเมฆเยอะนิดนึงครับลมลมดีมาก เมื่อคืนฝนตกไปแล้วครับ ในเดือนธันวาคม อ๋อ ก็ สูงนิดหน่อยครับ อ๋อฮะ อ๋อ อ๋อเพื่อนๆกำลังมาครับ มีเกาะอะไรบ้างครับ อ่าเริ่มจาก ซ้ายสุดนะครับ ซ้ายสุดเป็นเกาะฮันตู ตามด้วยเกาะจาบัง ตามด้วยเกาะ กามิดครับแล้วก็เกาะไข่ เกาะผักเบี้ยครับ แล้วก็เกาะเหลาเหลี่ยม เกาะผักเบี้ยใน เกาะปลาปลากูเสียครับ อ่าไม่ใช่เกาะเหลาลาดิงก่อนครับแล้วก็เกาะปลากูเสีย
เกาะเนี้ยเป็นเกาะลูกไก่
เกาะ ยะราฮูตัง เกาะ ปากะครับแล้วเกาะ เหลากา ตามมาด้วย เกาะใหญ่ๆด้านขวามือครับเกาะสยาตาลิงแล้วก็เกาะใหญ่สุดทางขวามือนั่นคือเกาะ กายาครับเกาะ กายา เห็นไหมเกาะกายาออกมาสอง ก่อน อ่า อ่านี่ครับนี่ครับเกาะเต่าครับเกาะเต่าอยู่นี่ครับนี่เกาะเต่าครับอันนี้ชื่อเต่าครับ ทะลึ่งครับทะลึ่งครับโดนแล้วครับภรรยาผมเองครับ อ่า อ่าข้างหน้าเรานู่นครับ หาดทับแขกครับ หาดทับแขก ครับ มี มีเกาะกวาง มีเกาะหาดกวางครับอยู่ตรงหน้าครับ หาดเกาะกวางครับ เพื่อนๆกำลังมาครับนะฮะ พอสายหน่อยนักท่องเที่ยวก็จะมาเยอะขึ้นครับ ครบรอบแล้วครับสามร้อยหกสิบองศาครับ นี่คือจุดชมวิวนะ เกาะห้องครับ โอเคครับคุ้มค่าในการเดินขึ้นมาครับ มีขั้นพักอยู่หลายๆขั้นครับให้เราชมวิวตามจุดต่างๆก็สวยงามดีครับ